ตามธรรมดาการสร้างวัด ตั้งแต่สมัยโบราณมา ก็สร้างวัดก็มีจำความจำเป็นต้อง มีทุนในการก่อสร้างนี้ก็เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปตั้งแต่พุทธกาล การสร้างวัดนี่ ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระ อันนี้ต้องบอกให้กับที่ประชุมทราบก่อน การสร้างวัดเป็นเรื่องของฝ่ายฆราวาสทำกัน พระเป็นเพียงผู้ มาใช้วัด เพื่อในการจะได้ อบรมสั่งสอน ประชาชน ส่วนประชาชนเป็นผู้สร้างวัดเพราะฉะนั้นวัดแรก กษัตริย์ สมัยโน้นกษัตริย์แคว้นมคธคือพระเจ้าพิมพิสาร สร้างวัดแรกขึ้นมาโดยท่าน ยกอุทยานไม้ไผ่ของท่าน ให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา อาราธนาให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่นั่น แล้วก็เทศนาสั่งสอนประชาชนในแคว้นมคธ แล้ว พระองค์ก็ เสด็จไปตามที่ต่างๆต่อไปแต่ว่า จะมีพระส่วนหนึ่งทีเดียว อยู่ประจำที่วัดนั้น เพื่อจะสั่งสอนประชาชน ที่อยู่ในเมืองเพราะยังไงเสีย ในตัวเมือง ก็มีประชาชนมาก ก็มอบหมายให้พระ ที่ฝึกตัวดีแล้ว อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่ก็ตามทีแต่ท่านฝึกตัวดีแล้วพร้อมจะเป็นครูบาอาจารย์ให้กับประชาชนย่านนั้น อยู่กัน เป็นหมู่เป็นคณะ พอสมควรกับ ความใหญ่ ความหนาแน่นของประชาชนในย่านนั้น ส่วนที่เหลือก็กระจายกันไป ไปดูแลประชาชน ในเขตอื่นต่อไป ทั้งในเขตชนบท หรือเขตแว่นแคว้นดินแดนอื่นเมืองอื่นต่อไปอีก นี่ก็เป็นหน้าที่ของพระที่ทำกัน ตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อพระ ที่ไป ประกาศธรรมะในที่ต่างๆ ไปพบไปเจอ เศรษฐีบ้างหรือไปเจอไม่ใช่เศรษฐีแต่กลุ่มชน ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม บุคคลเหล่านั้น เมื่อเห็นประโยชน์ของการ การเทศการสอนการมีพระเทศสอน ให้เขาเป็นประจำเขาก็จะ สร้างวัดขึ้นมา ถ้าเศรษฐีในย่านนั้นเป็นหลัก ประชาชนย่านนั้นร่วมด้วย ก็เบาแรง แต่ว่า ถ้า ย่านนั้นไม่มีเศรษฐี ไม่มีผู้มีฐานะ ไม่มีพระราชาไม่มีเสนาบดีเป็นเจ้าภาพ ประชาชนก็ร่วมปัจจัย คนละเล็กคนละน้อยรวมกัน แล้วก็สร้างเป็นวัดขึ้นมา ให้พระแล้วก็อาราธนาให้พระท่านอยู่ประจำ ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนประชาชน ทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กวัดใหญ่ใครเป็นผู้สร้าง ก็เป็นเรื่องของประชาชนสร้าง พระ มาเพื่อ เอ่อ อบรมสั่งสอน ประชาชนในย่านนั้นให้ นี่หน้าที่ของพระ กับหน้าที่ของประชาชนแบ่งกันออกไปอย่างนี้ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ประเพณีการสร้างวัดในทำนองนี้ก็เข้ามาถึงเมืองไทย แต่ว่ายังไงก็ตาม มาในยุคหลังๆนี้ ก็ปรากฏว่า อาจจะเป็นยุคเศรษฐกิจหรือจะยุคอะไรไงก็ตามที่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ก็ปรากฏว่า ประชาชน บอกว่าภาระเยอะ ก็ให้ ให้พระสร้างเถอะอ้าวแล้วกัน อ่ะพระสร้างก็สร้าง เพราะฉะนั้น วัดพระธรรมกายจึงกำเนิดขึ้นมา ยายก็บอกว่าอ่ะ สร้างแล้วก็เป็นสร้างกัน แล้วยายก็นำ หลวงพ่อครูแม่ใหญ่พร้อมกับหมู่คณะสิบกว่าชีวิตมาลงมือสร้าง ในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ ทั้งๆที่ มีเงินทุนเริ่มต้นเพียง สามพันสองร้อย บาท แต่ก็สร้างขึ้นมาจนได้ ทำไมล่ะ ตรงนี้ล่ะ ในวาระที่เศรษฐกิจทั้งโลกมันไม่ค่อยจะดีเนี่ย จึงขอหยิบเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอีก ยายบอกว่าท่านต้องเชื่อยาย เชื่อยังไง ว่าความสะอาดกับความเป็นระเบียบฟังให้ชัดนะ ความสะอาดกับความเป็นระเบียบ ที่เราฝึกตัวกันขึ้นมาได้ ไม่ว่าแต่ใครก็ตามที ความสะอาดกับความเป็นระเบียบที่ฝึกตัวขึ้นมาได้นะ นั่นคือสมบัติแท้จริงของมนุษย์เรา เพราะฉะนั้น ขอให้ตั้งใจ เวลาสร้างวัดนี้ ขอให้ทุกคนยึดหลักว่าสะอาดกับระเบียบ แล้วเราจะสร้างวัดได้สำเร็จ ก็ต้องบอกกับหมู่คณะกับพวกเรานี่มันมองไม่เห็นทางจริงๆว่า สะอาดกับระเบียบ มันจะทำให้ เงินร้อยล้านมันจะตกจากท้องฟ้ามาให้สร้างวัดได้ยังไง มันไม่น่าเป็นไปได้ อยากจะเถียงกับยาย แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่กับยายมาเจอยายแล้ว ยายพูดอะไร ถ้าไม่มั่นใจ ยายไม่พูด ถามเรื่องอะไรจากยายไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ก่อนจะตอบ ก่อนจะตอบ ยายต้องหลับตาก่อนทุกครั้งเลย ยายก็จะมีคำตอบให้ แล้วเมื่อทำตามคำตอบนั้น เออมันก็เป็นอย่างที่ยายว่าจริงๆก็ เมื่อคุณยายยืนยันว่า ก็ สามพันสองร้อย บาทนั่นนะ ขอให้สะอาดกับระเบียบเถอะ สามพันสองร้อย บาทนี้ซึ่งเป็นทุนเริ่มต้น พร้อมกับตัวของเราเองที่ฝึกความสะอาดกับความมีระเบียบ จะตามมาสมบัติมาให้เองเป็นร้อยล้านอย่าว่าแต่ร้อยล้านเป็นพันล้านก็ตามมาได้การที่จะอธิบายคำนี้ หลวงพ่อ ถูกกำหนดตัวให้เขียนประวัติวัดพระธรรมกายว่าสร้างได้ยังไง การอธิบายนี่ยากจริงๆว่า สามพันสองร้อย บาทแล้วจะแตกตัวออกมาเป็นร้อยล้านหรือเป็นมากกว่านั้นเมื่อมาขยายมาสร้าง สองพัน ไร่เนี่ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ได้พยายาม อธิบายในขั้นต้น ที่ได้ประสบกับตัวเอง ที่ได้จากอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านให้มาแล้วก็มาอธิบาย ซึ่งพวกเราเองเมื่อฟังคำอธิบายที่หลวงพ่อเคยให้ก็พอใจ แต่ลึกๆหลวงพ่อไม่พอใจมันก็เป็นหลักการที่น่าเชื่อถือ แต่ว่าคนรุ่นหลังต่อไปในภายภาคหน้า ไอ้ประเภทที่เถียงพ่อเถียงแม่เก่งๆเหตุผลเยอะ เขาคงไม่ค่อยยอมเชื่อง่ายๆมันค้างอยู่ในใจอย่างนี้แหละ แต่ไม่ได้พูดกับใคร ก็พยายามที่จะหาคำตอบอยู่ เมื่อไปเจอ หาคำตอบจากพระไตรปิฎก ก็ไปเจอ คำตอบสั้นๆอยู่ เขียนเอาไว้แค่ สักสิบบรรทัด พออ่านแล้วก็บอกว่าเออไอเนี่ยใช่ แต่ถึงขนาดนั้นก็ไม่สามารถจะอธิบายให้กับพวกเราโดยทั่วไปได้ อัดอั้นตันใจอยู่ อยู่สามสิบเจ็ดปี จึงได้อ่างั้นเข้าใจละ และตรงนี้ล่ะ จึงต้องยกมาพูดในวันนี้ เพราะมันเป็นวันที่ ทั้งโลกเนี่ย มันกำลังวุ่นวายอย่างที่เห็นในโดโควิด ย่ำแย่กันไปทุกประเทศ มันจะต้องช่วยกันแก้ให้ฟื้น อย่าตื่นตระหนกเกินเหตุ ถ้าตื่นตระหนกเกินเหตุเดี๋ยวมันจะทรุดไปยิ่งกว่านี้ แต่ว่าถ้าไม่ตื่นตระหนกเกินเหตุ เดี๋ยวก็แก้ได้ ตรงนี้จึงต้องนำมาพูดตรงกัน ในวันนี้ มันเป็นยังไง <coughs> เอาขั้นต้นก่อนที่หลวงพ่อก็อธิบายให้กับหมู่คณะฟัง มาตามลำดับว่า จาก สามพันสองร้อย บาท มาหางบได้เป็นร้อยล้านสำหรับสร้างวัดพระธรรมกายในขั้นต้นนั้น ทำได้ยังไง ก็ ทำได้จากที่หลวงปู่ ให้เอาไว้ ไม่ได้ให้โดยตรงกับพวกเรา แต่ให้ผ่านมา ทางอุปัชฌาย์ ทางอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเอง คือเจ้าประคุณสมเด็จวัดปากน้ำขณะนี้ แล้วก็ พระกรรมวาจารย์ของหลวงพ่อ พระราชโมลีซึ่งตอนนั้น ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ไปกราบลาท่าน ท่านก็ให้ คำพูดง่ายๆสั้นๆ สมเด็จอุปัชฌาย์ก็ให้โอวาทมาสองเรื่อง ให้ว่าอย่างไงเออ ทัตตชีโว จะต้องมาสร้างวัดก็ฝากเอาไว้ ยังไงก็ต้อง ระดมทุนนะนะ ในการระดมทุนก็ ขยันเทศหน่อยนะ ไอ้ที่ขยันเทศคืออะไร เอาอริยทรัพย์เอาทรัพย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือคำสอนนั่นแหละ ซึ่งเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ที่ปราบ ปราบกิเลสได้ เอาอริยทรัพย์นะมาแลกกับโลกียทรัพย์ มาเทศให้ประชาชนเขาฟัง แล้วประชาชนเขาเห็นคุณค่าของการสร้างวัด เขาก็จะช่วยกันสร้างวัดขึ้นมา จะบริจาคกันเท่าไหร่ก็ตามที มันก็เป็นการเอาโลกียทรัพย์ ทรัพย์ทางโลกมาเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ คือมาเปลี่ยนเป็นบุญมาเปลี่ยนเป็นวัดวาอารามขึ้นมา อ่ะอย่างนี้ก็เป็นการให้เหตุให้ผลที่ดีในระดับหนึ่งทีเดียว เพราะตั้งแต่โบราณก็ทำมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเหตุผลตรงนี้ก็น่าจะพอใจ ก็พอใจระดับหนึ่ง แต่ว่า อืม ลึกๆ ขืนบันทึกเรื่องสร้างวัดพระธรรมกายไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปข้างหน้าประโยชน์คงจะไม่เกิดเท่าที่ควรจะเป็น คนรุ่นหลังอาจจะตามแล้วไม่ทันไม่เข้าใจ ก็ได้ คำอธิบาย จากพระกรรมวาจาจารย์คือ พระราชโมลี ท่านเป็นกรรมวาจาจารย์ของหลวงพ่อเมื่อบวช ท่านก็บอกเออจำเอาไว้นะ หลวงปู่บอกเอาไว้ ว่า ไปทำวัดให้สะอาด ไปปัดกวาดจะสร้างวัดที่ไหนไปปัดกวาดเช็ดถูที่นั่นให้สะอาด แล้วสมบัติมันจะติด ปลายไม้กวาดปลายผ้าขี้ริ้วเอามาให้สร้างวัดเออ ก็พูดตรงกับยายนะแต่พูดอีกสำนวนหนึ่ง จะสร้างวัดมันต้องระดมทุนเมื่อระดมทุนหลวงปู่บอกว่า ทุนหรือสมบัติ ที่จะมาสร้างวัดเนี่ย มันจะได้ด้วยการมันไปได้ด้วยการทำความสะอาดมันจะติด มันจะติดปลายไม้กวาดก็ติดปลายผ้าขี้ริ้วมา เออ ก็มองหน้าพระกรรมวาจาจารย์ ท่านก็เลยขยายความเล่าเรื่องให้ฟัง บอกว่าหลวงปู่ท่านก็อธิบาย ให้พระที่วัดปากน้ำเวลาจะไปสร้างวัด หรือไปบูรณะวัดที่ร้างแล้วให้ฟื้นคืนชีพกลับมานะ หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าเออ แต่ละวัดที่มีอยู่แต่เดิมนะมันร้างไปอะไรไปนะ เพราะว่าผู้ที่อยู่วัดแต่เดิมนั้นนะ ไม่ทำความสะอาดเท่าที่ควรจะเป็น มันถึงได้ร้างแล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่า ก็มีวัดหนึ่ง เจ้าภาพนะตั้งแต่ครั้งพ่อครั้งแม่ของเขา ก็มาสร้างศาลาสร้างกุฏิเอาไว้ที่วัดนี้แหละ พวกเขาซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน ถึงปี ก็จะมาเยี่ยมวัดที่ปู่ย่าตาทวดสร้างเอาไว้ แต่พวกเขาเนี่ยมาแต่ละที ทั้งๆที่พระในวัดอยู่ก็มีเป็นสิบ แต่เออ ปล่อยให้วัดรก ศาลาก็รก กุฏิ ก็รก มาทีไรก็ ที่ศาลาที่สร้างเอาไว้ ก็ มีสุนัขนอนเกลื่อนเลย นอนอยู่บนผ้าขี้ริ้วที่ กองกองอยู่แถวนั้นแหละผ้าเช็ดเท้านั่นแหละสุนัขมันก็นอน ที่กุฏิก็เช่นกัน ก็มีสุนัขนอนอยู่นั้นแล้วก็ฝุ่นก็เลอะไปหมด ถึงปีก็คิดถึงปู่ย่าตาทวดที่สร้างวัดนี้ไว้ มาก็มาทำบุญ ทำบุญกระดูกทำบุญให้บรรพบุรุษนั่นแหละ สงกรานต์ทีก็มาทำทิ้งนึกถึงบรรพบุรุษแล้วก็มาทำบุญ แต่ว่า ก่อนจะมาถึงวันทำบุญนะต้องส่งคนมาก่อน ส่งลูกหลานมาก่อน มาปัดกวาดเช็ดถูศาลากับกุฏิ ไม่งั้นมันฝุ่นจับ หมู่ญาติไปกันเยอะๆเนี่ยไม่มีที่ไม่ไม่อยากจะมีนั่งเลยเชียว แล้วถ้าเผลอไปนั่งตรงไหน ไปใกล้กับไอ้ผ้าคีริ้วที่เขาทิ้งๆไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวจะเกิดเรื่องทำไม หมัดสุนัข มันเกาะติดมาด้วยเกาคันขยเยอะอะไรก็แล้วกันล่ะ เชื้อขี้เรื้อนจากสุนัขมันจะติดคนมา แต่ก็ไม่รู้จะไปว่าอะไรกันยังไงกับใครไปว่าพระก็กระไรอยู่ ก็ไปทำบุญวัดนั้นเป็นประจำทุกปีแต่มิใช่เพราะศรัทธาในพระวัดนั้น แต่ว่าทำเพราะว่าปู่ย่าตาทวดเป็นผู้สร้าง ก็ไปอย่างเงี้ย มีอยู่ปีหนึ่ง พระในวัดนั้น อยากจะได้กุฏิเพิ่ม ก็มาบอกบุญโยม อ่าโยมพวกนี้มา มาทำบุญประจำปีก็มาบอกอยากจะได้กุฏิสักหลัง เพราะว่าเจ้าภาพพ่อปู่ย่าตาทวดก็เคยเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว ก็รู้แล้วว่าใครเป็นใครบอกเลย โยมคงเหลืออดเต็มที ได้จังหวะ เนี่ยอยากจะได้กุฏิสักหลังนึง เอาไปทำไมล่ะ ก็เนี่ยมีพระเออจะมีพระภาษานี่จะมีพระมาเพิ่มจะได้กุฏินี่จะได้มีพระได้มีที่อยู่ โยมก็ตอบว่าอ๋อ นึกว่าจะเอาไว้ให้หมานอน เพราะมาทีไรทั้งศาลาทั้งกุฏิก็มีแต่หมานอน แล้วเขาก็ตอบดี ท่าน ทำของเดิมให้สะอาดก่อน สะอาดดีเมื่อไหร่จะมาทำให้ ก็ไม่ถึงกับปฏิเสธ แต่นั่นแหละก็คือปฏิเสธละ พระกรรมวาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ก็บอกว่าอย่างเนี้ยเมื่อท่านก็เล่าต่อบอกว่าแล้วหลวงปู่ก็เล่าให้ฟังอีกว่า ตรงกันข้ามอีกวัดหนึ่ง เขาทำความสะอาดที่วัดไว้เรียบร้อยดี เพราะฉะนั้น ยังไม่ทันจะเอ่ยปากโยมนะ โยมมาทีไร ก็สะอาดเลี่ยมหน้ามาทำบุญชวนพระพวกมาทำบุญบ่อยๆวันหนึ่ง อารมณ์ดีขึ้นมา ก็เลยถามเจ้าอาวาสวัดนั้นท่าน แหมวัดสะอาดเอี่ยมดีจังเลย พอใช้ไหมเนี่ยศาลาเนี่ย ถามเองเลยพอใช้ไหมศาลา หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ยิ้มเลยก็อยากจะได้ให้มันโตกว่านี้สักหน่อยอีกสักหลังหนึ่งนะ ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่านั้นเท่านั้น เจ้าภาพจนนิ่งเงียบไปนิดหนึ่งบอกเอาอย่างนี้ ถ้าราคามาขนาดนั้นเพราะศาลามันใหญ่ ขอเวลาสัก ปีนึงได้ไหม รวบรวมหมู่ญาติสักหน่อย ขอสักปี เงินจำนวนนี้พอหาได้ อย่างช้าสุดไม่เกินสองปีเริ่มมันกฐินปีนี้เลยอืมเอากันอย่างนั้นเลย หลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็ยิ้ม แล้วก็จริงๆไม่ถึงสองปีหรอกกฐินปีนั้นนั่นแหละ เพราะเป็นกฐินสามัคคี บอกเจ้านี้แล้วยังบอกเจ้าอื่นต่ออีก ก็ปรากฏว่า เอามารวมเข้าเป็นกฐินสามัคคี แล้วก็ได้ศาลาหลังงามๆขึ้นมา ได้โดยยังไม่ทันบอกบุญเลยนะ เจ้าภาพเสนอมาเอง แล้วก็ พระกรรมวาจาจารย์ของหลวงพ่อก็สรุปว่านี่แหละหลวงปู่บอกว่า สมบัติ มันจะติดมากับปลายผ้าขี้ริ้วปลายไม้กวาด เพราะมันสมบัติ จะต้องรองรับด้วยความสะอาด เป็นอย่างนี้ ท่านก็บอกอย่างนี้แหละไป นี่แหละ คาถาเรียกสมบัติสร้างวัด